ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอิโมจิโพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกเป็นไลค์โพสต์อิโมจินะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอิโมจิหัวใจอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์นะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ หรือกดที่แชร์โพสต์ตรงนี้เนาะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม100เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดอีโมจิของเราค่ะ จากเดิมเนาะมีแค่ 34 ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 274 ไลค์กันเลยนะก็ยอดอีโมจิของเราเนาะรูปหัวใจตรงนี้นะคะ